OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Joelinton นะครับผมนะ Joelinton ของเอเวอร์ตันนะ Joelinton มาของฟรี eFootball Point มีคนแลกเยอะปะวะนะก็ไม่เยอะไม่น้อยผมว่ากลางๆนะด้วยความที่ eFootball Point เนี่ย จริงๆมันมันมีมันมีระยะเวลาหมดอายุอยู่นะสำหรับ eFootball Point มันไม่ได้อยู่เหมือน จี พี นะฮะคนอาจจะแลกหรือไม่แลกอันนี้ไม่รู้ก็ก็น่าแลกมาลองนะมันมันแต่มันไม่มี skill อะดิแต่เป็น box to box โอเคอยู่นะฮะโดยรวมโอเค เกมรุก เจ็ดเจ็ด บอล control แปดเก้า เลี้ยงบอล เก้าสี่แล้วบอลกับตัว แปดเจ็ด ครองบอลก็ค่อนข้างดีเลยนะสองสั้น เก้าสิบเอ็ด เปิดบอล แปดสี่ จ่ายบอลก็ดีอ่ะจบสกอร์ เจ็ดสอง ลูกโหม่ง เจ็ดแปด นะมีเกมรับ แปดสิบ นะสกัดบอล เจ็ดแปด ดุดัน แปดเก้า นะมีส่วนร่วม แปดสิบแปด ก็ก็ stat โอเคอะกลางๆ หลากหลายประมาณนั้น ความเร็ว แปดห้า นะ speed ต้น แปดสอง พลังงานยิง แปดเก้า กระโดด เจ็ดเก้า ปะทะ แปดสาม แล้วก็ stamina เก้าสี่ stamina เยอะ เกมรับได้ เกมรุกได้ จ่ายบอลได้ คือมันกลางๆ แต่ครองบอลค่อนข้างดีนะสำหรับ Joelinton นะฮะ โอเค มีล็อกบอลกลับแล้ว turn ปั่นโค้งระยะไกล ยิงไกล ยิงจังหวะแรกจ่ายบอลจังหวะเดียวเก่าเกม ไล่บอลตัดบอลนะฮะ ลูกอากาศ แล้วก็เสียบบอลนะครับผม เสียบสกัดบอลนะฮะสำหรับ Joelinton โอเคนะไม่มีอะไรมาก box to box ยืนตำแหน่งนี้ แต่จ่ายดี จ่ายดีน่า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 จะมีผลงานนะนะครับผมไปฮะ ลงสนามลุย โอเค
Newcastle are looking to get a flying start here in the long race towards the finish line.
เกมแรกสำหรับโจลินตัน นะดูซิว่า จะมีผลงานไหม มี assist ไหม
This is a day for optimism, for hope, for
นะแต่ box to box ผมว่ามัน เป็นสไตล์ที่เป็นสไตล์ที่เล่นง่ายนะ
dreaming of what might be.
คือขึ้นเกมรับ
Just listen to that noise.
ลงเกมรุก
This place is definitely up for it.
นะ แต่ก็อยู่ที่ มันจะเหมือนกองเต้ป่ะ วะ
Let's hope we get a contest worthy of the setting.
แต่กอง เต้อะเล่นง่ายจริง นะเกมรุกเกมรับมันได้หมดกองเต้อะและเติม สวย จ่ายดี
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
นะฮะ Joelinton นะ แต่โจลินตันเนี่ย
Well, Jim, Tony Adams, of course, is
จ่ายดีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงโจลินตัน
His versatility and his adaptability.
ยาวๆฝั่งนี้ เหมือนจะถึงถึงแหละนะ
What do you mean by that?
ยังพลิกจ่ายไม่
Well, it's the way he's developed a more expansive front-footed.
ได้ฮะ จ่ายมันติด Joelinton Joelinton ฮะพลิกไปสวยไปไปความเร็ว
Joelinton.
พอได้
Joelinton is on a run down the left wing.
ดูขอไปแล้ว
His fans support out wide.
He has found the way through.
กลับมาก่อนกลับมาก่อน นะโจลินตันขอเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้จะพลิกไปยิงยังไม่ได้ฮะ
Joelinton.
โจลิน ตัน
Well, look, this is about as tentative as it comes.
คืน คืนโจลินตัน ตอกส้นสวยเข้า
Hopefully, a football match will break out soon.
กลางฮะ
That's what he's paid to do.
มาที่โรนโด โจลินตันแล้วยกมาโรนัลโดเหลี่ยมนี้
Joelinton.
ยังไม่ทันเกือบจะทันแต่ไม่ทัน
Milan cleared for me to see a team move the ball in silky fashion like this.
โจลิน ตันฮะ ฝาก โด คืน บาติสตูต้าคืนให้โด
But you know what's coming next, Peter.
โด มาโจลินตันไม่ได้ว่ะ
It has to be with a mean cutting edge.
ยังไม่ได้แต่มันเติมมันลงมันสวยอยู่
Merino.
นะฮะ โจลินตัน
Well seen, saw that coming.
ใจติดเอามาติดโจลินตัน
That's great positioning, so good from him.
ยังแก้ได้ ไปฮะ
And it's White.
แล้วแทงมาบาติสตูต้า
Batistuta.
บาติสตูต้า คืนโจลินตันแล้วพลิกยิงเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งประตูว่ะ นะฮะโอ้โหไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
Double quick time.
นะข้อดีของ box to box คือมันก็เติมสุดอะมันก็ลงสุด
That was fabulous. The most adept of touches, the smoothest of finishes.
เอ้ยหนึ่งประตูจากโจลินตัน เอาดีเอาดีใครบอกไม่ดีมันยิงได้เหมือน กันนะ
Yeah, the right touch in moments like that is key to
มันยิงได้เหมือน กันนะ ลองสู้ฮะ โจลินตัน คืนหลังก่อน
Joelinton.
ไม่รีบไม่รีบ
Beckenbauer.
แต่จะไปยังไงไม่รู้เหมือนกัน โจลินตันฮะ
They were ready to pounce and they were clinical when the opportunity presented itself.
คืนกลับ ไป โด ชิง ชิงแล้วรอแล้วโจลินตันแทงสวยโอ้โหไม่หลุด นะ
Reached half-time.
เสียดายโอเค อย่าง น้อยเกมนี้มีผลงานหนึ่งประตู
So we have here a genuinely competitive game with neither team truly in control.
จากโจลินตันนะ ฮะเฮ้ยเจียมอยู่นะ
A single goal the difference at half-time.
เจียมอยู่ นะ นะฮะขึ้นเกม ลงมาช่วย เกม รับ
Well, the pickings certainly have been rich in this first half.
นะฮะ อืมโอเคอยู่ดูดีอ่ะ นะไม่แย่ดูดี
Well, it's a lead that's by no means convincing.
ใน โออหนึ่งร้อยหนึ่งประมาณนี้ แหละมันอยู่ประมาณนี้แหละ
The manager can't go too...
นะ มาที่บาติสตูต้าฮะ
It's Batistuta.
พลิกจ่ายก็ยังไม่ได้อีกโจลินตันคืนก่อน
Beckenbauer.
ออกข้างโอ้เจาะยากเหมือนกันนะ
Costa Curta.
เจาะยากเหมือนกันนะมาที่ โดฮะโจลินตัน
Almost an hour gone.
แทง มาให้
Can he get on the end of this?
คอสตากูต้าสวยเหลี่ยม
He is through here.
นี้ ไทโดจะเจาะเรียบร้อยไปเดียวโอ้โห
And he goes, goes
เฮ้ยเฮ้ย นะตรงกลางไม่แย่
This is getting better and better.
มาแล้วนะครับผมนะสกอร์เริ่ม มาโจลินตัน
Well, when it's deep, and it's Joelinton.
คืนฝั่งโน้นสวยถึงด้วยนะ
Now it's Cristiano Ronaldo.
โดคืนโจลินตันไปแล้วแทงโอ้โหโคตรงาม
He's worked it through.
บาติสตูต้าอยู่คนเดียวแต่เดี๋ยวนี้จ่ายไม่ได้แล้วโจลินตันฮะ
Alex, and it's Joelinton.
ออกข้างก่อนโอ้โหไม่ไหวจะเลี้ยงมาไม่ไหวโจลินตันเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้
One. Can he finish?
ปั่นโอ้โห ไปเอาบอลจากลูกเตะ มุม
And that would have won it.
ได้ปั่นด้วยซ้ายแต่
What a stunning save.
โกจับสบายนะฮะ
Absolutely tremendous, and he's kept his team in it.
โจลินตันมากองเต้ โดโดคืนโจลินตัน ยิง
Joelinton, he's having a go!
งูมีปัดมีปัด ทำเป็น เล่นไปนะ
Somehow he managed to miss it.
เฮ้ยมาเรื่อยๆเลย ว่ะโจลินตัน
He's really trying to take this upon himself to get it won.
นะเชื่อมเกม ต่อบอลสั้นๆโคตรแม่นได้ยิงเรื่อยๆเลย นะโอ เค
It's their second corner of the game.
ลุยกันต่อลูกเตะมุม นะฮะโจลินตันวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ไม่โดนดักแน่นอน
Beckenbauer goes short.
โดนดักโดนดักว่ะ
And sustained some pressure.
โจลิน ตันโจลินตัน เปิดไปให้โดเชียร์หลุดปะเนี่ย
There will be
ฝั่งนู้นโคตรว่าง
This is Ronaldo.
โอ้โห ลูกนี้ เหลี่ยมนี้
Oh, super ball.
เหลี่ยม นี้ ผมว่าผมปล่อย speed ทุกอย่างใจเย็นหมดเลยนะ แม่งเอ้ยยังอะโอเค
Joelinton. And we're done.
จบเกมแรก โอ้โห ถือว่าฟอร์มโดย รวมค่อนข้างดีเลยนะ
Newcastle can finally smile now.
โจลิน ตันอะ
They have held on in a difficult watch for both sets of fans.
ฟอร์มโดยรวมค่อนข้าง ดี ใช้ได้
Truly emotional roller coaster that.
box to box ใช้ได้ จ่ายบอลดี ไม่แย่
Cristiano Ronaldo taking in the accolades, having been named man of the match,
ได้ไป เจ็ด หนึ่ง ประตูด้วยนะ หนึ่งประตูด้วยนะ
and deservedly so.
ถือว่าโอเคเลยนะ นะ อืม ต่อ เกมสอง
How do you look back on the game then, Jim?
ไปฮะ โอเค
Newcastle can seal the deal here and now.
เกมที่ สอง นะครับผม
A win guarantees promotion, and their loyal following will settle for nothing less.
เกมที่สอง เกมแรก โอ้โห ดีเกินคาด นะนั่นแรกกะว่าแบบ assist สวยๆ แต่มันก็จ่ายก็ได้ค่อนข้างดี
Expectations and decibels both rising fast here.
นะ แล้วมาได้หนึ่งประตู โอเคยังพอใจแล้ว
Things are heating up
ถือว่า
and we'll be getting underway very soon.
ถือว่าแบบ ไม่เสียดายอ่ะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ในในของฟรีที่แบบ เป็น eFootball Point ถือว่าคุ้มนะ
Has got things underway.
ส่วนตัว
New
ลองโซ่ ฮะ
and it's Xabi Alonso.
คืนไป มีโจลินตันเหลี่ยมนี้พลิกพลิกได้
Here's Joelinton. Nice control.
เข้าในสวยแล้วหลอดม่วงแล้วยิงติดบล็อกนะ มันช้าไปนิดนึง คือจังหวะแบบ
Quick to recover this.
เรียกล็อกเลี้ยงอะไรเงี้ยมันอาจจะช้านิดนึง ถ้า เป็นโรนลโดมันไว
Oh, that is really good tenacity.
นะโอเค แต่มาเรื่อยๆว่ะ มาเรื่อยๆว่ะ เปิดมุมฮะ เปิดมุมสั้นๆ
And we have our very first corner.
ไหม โอ้โห โดนดักอีกแล้ว ไม่โดนว่ะแล้ว
And it's been taken short.
ตรงนี้
Good read, needed to be.
ปั๊มสวย โทนี่อดัม
Chance!
<laughs> กองหลังยิงไม่เข้าอีก
He is desperate to get on the score sheet.
จะหาจูเลนตัน หาไม่เจอ
This time. Well, the breakthrough hasn't come yet, Peter, but you do feel they're upping the ante here.
นะ หา ไม่เจอ อยู่ไหน กันหมด
They'll get their reward if they can stick at this.
นะครับผม เย่ น่าจะโดนดักว่ะ
Newcastle have their second corner now.
น่าจะโดน ดักว่ะ จะเล่นสั้นซะหน่อย มาแล้ว มาแล้ว สั้นๆพอ
They've played it short.
สั้นๆพอ อือหือก็ยังดักกูเก่งเหลือเกิน
Messi calmly anticipates.
มาที่โรดี้ฮะ โจลินตัน อยู่ไหนวะ
Passes coming off in quick succession here.
หายไปเลย วะ
Only he can.
โจลินตันฮะไป โดวิ่งดิโด
Absolutely.
ขอแต่เหลี่ยมนี้จ่ายไปไหม
So I wonder what the little magician will have in store for us today.
ไปได้
Well, all I shall say is expect the unexpected.
ไปได้ กลางมีโอ้โห จ่ายไม่หลุด
He's going to be disappointed with that.
โจลินตันยังดักได้อยู่ ฮะ โจลินตันอยากขอหลอดม่วงดูสักหน่อยโอ้โหนึกว่าหาย
Has a shot! He has produced there the crispest of hits.
นะนึกว่าหาย โอเค โอ้แต่เล่นมันว่ะ
Yeah, it didn't come off, but you can praise the drive and the application.
มันเล่น มันอยู่นะ โอกาสมันมาเรื่อยๆเลยนะ
It was Beckenbauer.
นะฮะโจลินตันฮะพลิกจ่ายให้โดได้สวย
Now it's Cristiano Ronaldo.
สวยบาติสตูต้ามีคนวิ่งเป็นโจลินตันฝั่งนู้นแต่ไม่หลุด
And he was quick to react, but well dealt with.
อลองโซ่ ฮะ แทงมาโจลินตันไม่ถึงว่ะโจลินตันโรนโดรอ อยู่ก็ยังไม่ถึงโจลินตันอีกที
Newcastle looking to part. Never going to make it.
โดวิ่งโดวิ่งแล้วยกมาสวยๆโดได้ด้วยแล้วยิงโอ้โหติดเซฟซ้ำ
Joelinton. Probing pass. That's another chance.
มุมแคบโอ้โหแต่มันยกมา สวยว่ะเมื่อกี้
He's gone direct here.
โรนโดฮะคืนโจลินตันอาได้แล้วยิงอีกแล้ว
Joelinton.
แค่ โจลินตันคนเดียว
Big relief, it just needed better contact.
ยิงเนี่ยเกมเนี้ยสามประตูเลยนะ แต่ไม่เข้า
Joelinton probably should have taken a, a breath and looked for runners.
โอ้แต่มันเล่นมัน ว่ะ โอกาสมันค่อนข้างเยอะ
It helps to put your head.
นะ โรนโดฮะ โจลินตันไป
Cristiano Ronaldo.
บาติสตูต้าขอ จ่ายสวยๆ
Can he get on the end of this?
มาแล้วนะครับผม
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
สวยๆมาแล้ว คืนโด ดูฝั่งนี้ เอ้า ไม่จ่ายให้ใครวะนะ
Gvardiol deals with that comfortably.
แหม โจลินตันนะ
Joelinton,
ไปให้โด
can he latch onto this?
ล้ำเปล่าวะไม่ล้ำ ไม่ล้ำ ไม่ล้ำ และมีโจลินตัน
He's found a way through.
วิ่งประคองอยู่ตรงนี้ อื
Time that's been intercepted.
มยังไม่ ได้
He read that really well and stopped it.
แหมแต่เกมนี้โคตรเด่นได้ได้ได้บอลโคตรเยอะ โอกาสยิงมีเรื่อยๆ นะสำหรับโจลินตัน
This possibly the last play of the half.
ค่อนข้างเจียมอยู่ นะ เปิดเข้าไปเลยแล้วกัน นะ เปิดเข้าไปเลยละกันได้โมงโอ้โหไม่เข้า
He's gone for. Real long with that, the half-time whistle goes.
จะครึ่งแรกนะครับผม โอ้แต่ก็มาเรื่อยๆว่ะ นะ เล่นเล่นง่ายโอ้โหครองบอล โคตรเยอะโอกาสยิง
Newcastle got as close as close could be, right on the whistle, but it was not to be.
แปดครั้ง โจลินตันคน เดียวประมาณสาม สี่ครั้ง นะโอเคเกมครึ่งหลัง
So we reached the halfway point.
แหมต้องมี ผลงานว่ะ
What an end to the half, Peter.
โอกาสยิงเยอะนะแต่แม่ง ไม่ตรงกรอบกันสักทีเลย
Uh, a lot of the best action of the half coming.
ว่ะ นะโจลินตันดักสวย
I have to see this momentum maintained, so
บาติสตู ต้าวิ่ง แล้วโอ้โหไม่หลุด
I'm looking forward to what's to come.
ไม่หลุดเฉย
Engrossing half, but we're still where we started,
โจลินตันอีกที
nil nil.
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ได้
And we're already back.
ไม่ไหวกลับ ไม่ ไหวกลับโจลินตันฮะ ไฮ โด
Looking to play him in.
ก็ยังไม่ถึง โจลินตัน
Newcastle have it back
โจลินตัน
and can go again.
ยังไม่ได้
Goalless still.
พลิกสวย สวยแล้วหลอด
Neither side really getting... He's gone for goal!
ม่วงโอ้โห ไม่เข้าอีก แล้วซ้ำไม่ได้
Off the post!
โอ้โห กู
A real chance and a real let-off.
โอ้โห เกมนี้ โอกาสยิงเยอะ
Yeah, he came away empty-handed in the end, but it was wonderful movement.
โจลินตันก็เล่น โคตรเด่น เอาจริงเกมนี้โคตรเด่นเลย โอ้โห บทจะไม่ได้นะ โจลินตันนะเอาแต่ได้บอลบ่อยนะ
And here's Cristiano Ronaldo.
ฝาก ดูวิ่งแล้ว ไปโอ้โห
And that interception was
ไม่หลุด นิดเดียว
most necessary.
บีบ อือหื อยังไม่ได้ฮะ
That's great positioning. So good from him.
แล้วก็มาที่โจลินตัน
Joelinton really struggling to influence.
คืน
Bang! Well, Peter, it would have taken something incredible for the keeper to keep that one out.
มาที่ คริสเตียโน่
It was absolutely smack.
อื้อหือจ่ายให้โจลินตันก็จะรู้เลยฮะโจลินตันดักมาสวย
Clean. This is going to make things very interesting, as their opponents will have to take a risk or two now.
มาที่คอส คอสตากูต้า โจลินตันวิ่งแล้ว มา โด ไม่ส่ง
Joelinton.
นี่ เลี้ยงไป เลี้ยงไปสวย อย่าเสียบกู <laughs> นะ
And here's Cristiano Ronaldo.
โดบังโอ้โห เหมือนเล่นเสียบแล้ววะโจลิน ตันฮะ
It's all a little bit desperate, but it's got the job done.
เดินเข้าในสวย มันครองบอลดีมากเลย นะ
Well, I thought they got off lightly there.
นะ
The odds were stacked against them.
ไป คืนโจลินตัน มาให้คริสเตียโน โรนโด
Cristiano Ronaldo
โรนโด โจลินตันฮะ
chooses to go back.
มาหลอด ม่วงอีกแล้ว
It's loose now and they want to get it back.
โอกาส ยิงมันเยอะนะ นะโจลินตันอะ
Well, danger averted for now.
โอเค จบเกมที่ สอง
So that's it. It is all over.
เสียดายไหมโอกาสเยอะมาก
A good watch, a really good watch.
แต่ดวงไม่ดี ด้วยยิงชนเสาไปทั่วนะครับ
Both sides toiling to try and outthink, outsmart each other.
ผม ดูดิ โอ้โห
But it wasn't to be,
ยิงสิบสอง ได้แค่หนึ่ง
and they're all square. Hello,
ได้ไป หกจุดห้า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากคือเกมเนี่ย Joelinton ยิงแบบยิงเป็นว่าเล่นเลยอะแต่แม่งไม่ผ่านเซฟ
This game went on,
นะยังเป็นโดที่โอ้โหความโหดชิบหายนะโอเค ถือว่าไม่แย่นะ ผมว่ามันออกไปทางที่แบบค่อนข้างดีด้วยนะ ในเรื่องเกมรุกนะ ในเรื่องเกมรุกแต่เกมรับก็ก็มีตัดบอลได้
Thanks to Jim for
นะก็มีตัดบอลได้แต่เกมรุกผมว่ามันโอเคเลยทั้งจ่ายบอลทั้งครองบอลยิงไกลอย่างเงี้ยยิงค่อนข้างแรงเลยอะ Joelinton ไม่แย่เป็นสองเกมที่ผมว่าแม่งเล่นง่ายเลยอะเล่นง่ายเลยด้วยเป็นสไตล์ box to box ด้วยเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับผมผ่านนะผมให้ผ่านนะ Joelinton นะประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.